สวัสดีค่ะ 11 HIGH-LOW Production นะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่อำเภอพนมไพรนะคะ เราจะพาทุกท่าน ไปชมวัวงามฟาร์มครูแม็กนะคะ วันนี้ครูแม็กไม่อยู่ เราก็เลยเข้ามาถ่ายเลย แต่ว่าขออนุญาตแล้วนะคะ เราจะพาทุกท่านไปชมลูกของเจ้ากัปตันค่ะ ซึ่งเป็นวัวของ 11 HIGH-LOW เองนะคะเดี๋ยวไปชมค่ะ <laughs> อยู่ข้างหลังนะคะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะทุกคน นี่เลยจ้า ต้องขออภัยนะคะ เรามาค่ำไปนิดนึง แข้งขาดีนะคะ อันนี้แม่เขานะคะ แม่เขาเป็นวัวที่หูไม่ยาวนะคะ หูเท่าปากนะคะ ลูกก็จะหูประมาณนี้แหละ คล้ายๆกับน้องไมโอนี่เลย แต่ว่าสายกัปตันนะคะ จะเป็นสายหูไหลนะคะ ทุกคน เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะไหล แต่เรื่องเนื้อตัวกับบ้านแล้วก็กระทู้ขาแข็งแรงแน่นอนค่ะทุกคน เฮ้ย ขี้ดื้อน้อย ขี้ดื้อน้อย โอ้โห หยอกก็เก่งนะจ๊ะ แม่น่าจะห่วงอยู่นะคะ ทุกคน เราจะ ไม่กล้าเข้าใกล้มากนะคะ เชฟ อุ้ยน่ารักจังเลยลูก อันนี้มาค่ำหน่อยนะคะ ทุกคนก็เลยจะได้ดูไม่ค่อยเต็มอิ่มเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันจะดูมืดๆ เดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตให้ชมกันอีกทีนึงนะคะ นี่น่าจะประมาณ กี่สัปดาห์แล้วคะพี่บอย
ไม่รู้อ่ะ น่าจะเดือนหนึ่ง
น่าจะประมาณเดือนนึงนะคะ ที่ ว้ายมองไม่เห็นเลย อันนี้แม่เขานะคะ ถ่ายได้มุมเดียวต้องขออภัยด้วยนะคะ เฮ้ย ไปหาช่างภาพด้วย
เฮ้ย
อุ้ย ไปหาพี่บอยด้วยอ่ะ ไหนมานี่สิลูก ไหนมานี่หน่อย ขอเล่นกับลูกหน่อย มานี่เร็ว มานี่เร็ว เฮ้ย แบะ <laughs> นี่อารมณ์ดีมาก
เฮ้ย ทำไมเจอพี่แล้วมันอารมณ์ดี
โอ้ย ดูดิ
อยากไปอยู่ด้วย
ดูดิ ขอเล่นกับลูกหน่อย อยู่นู่นนะคะ อยู่นู่น อยู่นู่น
สบายมาก
โอ้ย แฟลชออกอัตโนมัตินะคะเนี่ย
ก็ดีแล้วไง อุ้ยสวยเลยอ่ะ
ดูหน้านะคะทุกคน
ลำตัวไหม
ไอ้ ลำตัวดีมาก ทรงนี้ไม่น่าจะถอดสีนะคะ มานี่มามานี่มา อุ้ย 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 ยังไงก็ขอฝากทุกท่านติดตามพัฒนาการของน้องกีต้าร์ทายาทของเจ้ากัปตันด้วยนะคะ และต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้เราเดินทางมาถึงค่ำเลยทำให้ภาพค่อนข้างที่จะมืด ยังไงเราจะมาอัปเดตพัฒนาการของเจ้ากีต้าร์ให้ทุกท่านได้ชมอีกครั้งนะคะ ฝากกดติดตามช่อง 11 HIGH-LOW Production ด้วยค่ะ